มาแล้วลงแล้ว ลงแล้วโอ้โห โอ้โหชอบจริง ชอบจริงลูกบอลลอยได้ <laughs> โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ เนี่ยตอนนี้เราอยู่ชั้นบนนะมันมีชั้นสองเนาะเราขึ้นมาชั้นสองนะครับ เมื่อกี้เราเล่นอยู่ชั้นล่างนู่น นี่เราขึ้นมาชั้นสองนี่มีหลุมในตัดดูหลุมไฟ เล่นห้องบอลไหม ห้องบอลนี่มาห้องบอล มาเร็ว ข้ามมา <laughs> มันต้องเหยียบด้วยใช่ไหม ฮะ ไป เข้าไป โอ้ <laughs> ไปเลยโอ้ โห นี่นายตั๊ดเดี๋ยวเอาลูกบอลมาใส่เหมือนพี่เขานี่ นี่ พ่อพาลูกบอลมาใส่เหมือนพี่เขานี่มา นี่ลูกบอลมาใส่นี่ นี่ลูกบอลใส่นี่แล้ว นู่นมันจะลอยนู่นลูกบอลมันจะลอยอยู่ ล่วงแล้ว โอ้ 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 เอาในตันเอาใส่เร็วในตันมาใส่ฝั่งนี้มาใส่ฝั่งนี้ มาใส่ตรงนี้ นี่ใส่เข้าไป นี่พ่อจะบอกมาพ่อสอนนะเอาวางตรงนี้วางตรงนี้แล้วก็ปล่อยไม่ต้องยัดปล่อยเลยปล่อยเนี้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นไป นี่ โอ้โหมันลอย นี่ลอยขึ้นไปแล้ว ตาลองใส่เยอะๆเลยใส่เยอะๆใส่เยอะๆใส่ไว้ โอเค โอ้โห เก่งมาก นี่ ฟู ดูลอยลอยลอย ดูลอยลอย ลอยโอ้โห นู่นเดี๋ยวค่อยดูข้างบนนะ เดี๋ยวค่อยดูข้างบนเดี๋ยวมันจะร่วงลงมา โอ้ร่วงแล้วโอ้โห <laughs> โอ้ดูอันนี้เอาใส่อันนี้ดิ อันนี้โอ้ อันนี้ลอยไม่สูง นี่เอาใส่ตรงรูใส่ตรงรูแบบนี้ นี่เห็นไหม นี่ นี่ออกไปก่อน นี่นะเอาใส่ตรงรูนี่อย่างนี้นะแล้วก็ปล่อย นี่ โอ้ยโอ้ย เอ้ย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  นี่ตัด สู้ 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 ชอบไหมครับ ชอบไหม ชอบโอ้โหชอบจริง ชอบจริงลูกบอลลอยได้นี่เห็นไหมยังลอยอยู่เลย นี่เดี๋ยวเอาบอลใส่นี่มันเป็นแวคคัมเนาะมันเป็นดูดเนาะ แล้วมันก็จะขึ้นไปนี่นู่นไปอยู่บนนู้น พอมันเต็มแล้วเดี๋ยวมันก็ปล่อยลงมาบุ้มแบบนี้เลย <laughs> ชอบไหม ชอบเปล่าโอ้โหชอบใจจริงๆโอ้โห โอ้แม่ปุ๋ยชอบจริง แม่ปุ๋ยชอบจริงเอาในตาเราใส่เอาช่วยแม่ปุ๋ยเอาใส่เอา โอ้โห โอ้ใส่แล้วเดี๋ยวขึ้นไปบนนู้นแล้ว โอ้ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วจะลงแล้ว <laughs> รอลุ้นอ่ะ <laughs> มันไม่ลงอ่ะตัด มาแล้วลงแล้ว ลงแล้วโอ้ โอ้เด็กน้อยชอบเด็กน้อยชอบใจ
กว่าจะลงนี่เหนื่อย
เด็กน้อยชอบใจ ล่วงแล้ว รอชอบใจโอ้เออชอบใจโอ้ เอ้ยโยนใส่พ่อไหมเอ้ย ไปเดี๋ยวไปเล่นแทมโพลีนตรงนู้นแทมโพลีนอยู่ตรงนู้น ไป นี่เร็ว โอ้โห ไปขึ้นไปโดดแทมโพลีนให้พ่อดูหน่อย ไหน โอ้โห เก่งมาก โอ้ดูแรงๆแรงๆไงดูแรงๆไงโอ้โห แจ๋ว <laughs> โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห แน่นอนอ่ะ แน่นอนอ่ะ จิ๋วแต่แจ๋ว เออหนุกไหม หนุกไหมครับ แหม ไม่หนุกโอ้โหชอบเล่นแต่ห้องบอลน่ะ สนุกเยี่ยมก่อน เยี่ยมเยี่ยมยังไง โอ้โห เล่นอยู่ไม่มีเวลาเยี่ยมนึงแล้วมาอีกอันนึงแล้วโอ้โหอันนี้แทมเบอรีนสีแดง มาดูแรงๆ ดูแรงๆ ใช่ โอ้โหโดดอย่างนั้นเลย